ไล่เรียงดูความเชื่อมโยงกัน ตั้งแต่สิ่งที่ใหญ่มากๆ อย่างเอกภพ กาแล็กซี ระบบสุริยะ โลก แล้วก็ย่อส่วนลงมาเรื่อยๆ จนถึงตัวเรา มนุษย์ ร่างกาย เซลล์ โมเลกุล อะตอม แล้วก็ลงไปถึงรากฐานจริง ๆ คือ อนุภาคควอนตัม ตามความเข้าใจทางฟิสิกส์ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากวิดีโอ YouTube ชิ้นหนึ่งนะคะ เขาพูดถึงไอเดียเกี่ยวกับโลกควอนตัม โครงสร้างของความเป็นจริง แล้วก็มีคำเฉพาะที่เขาใช้คือรหัสเวลาควอนตัมด้วยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาลองย่อยความคิดหลักๆ กันดู ทำความเข้าใจภาพรวมจากใหญ่สุดไปเล็กสุด แล้วก็มาสำรวจไอเดียเรื่องศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเรา ตามมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอนะคะ
ครับผมงั้นเราเริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ก็คือเอกภพหรือ Universe อันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในนั้นก็มีกาแล็กซี่เยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเลย
อือฮึ
หนึ่งในนั้นก็คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกหรือ Milky Way ที่เราอยู่กันนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วในทางช้างเผือกก็มีระบบสุริยะของเราเนาะ
ครับ มีโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง โคจรรอบดวงอาทิตย์
ค่ะ จากโลกก็มาถึงตัวเราละ คือมนุษย์ ร่างกายเรานี่ก็ซับซ้อนมาก ประกอบด้วยเซลล์
ใช่ครับ เซลล์จำนวนมหาศาลเลย แล้วในเซลล์ก็มีโมเลกุลต่างๆ
แล้วหน่วยพื้นฐานทางเคมีที่เล็กที่สุดก็คืออะตอม ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อะตอมนี่แหละคือหน่วยพื้นฐานทางเคมี แต่ทางฟิสิกส์เรายังลงไปลึกกว่านั้นได้อีก
อ๋อ ยังมีเล็กกว่าอะตอมอีกเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ครับ ในอะตอมเนี่ยใจกลางมันคือนิวเคลียส ซึ่งข้างในก็มีโปรตอนกับนิวตรอนอัดกันอยู่ แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบ
อ๋อ เหมือนดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์
ๆ ตอนแรกเราก็คิดแบบนั้นครับ แต่พอศึกษาลึกลงไปในโลกควอนตัมจริง ๆ มันไม่ใช่แบบนั้น อิเล็กตรอนมันไม่ได้วิ่งเป็นวงโคจรชัดเจนขนาดนั้นครับ มันเหมือนเป็นกลุ่มหมอก electron cloud มากกว่า
กลุ่มหมอก หมายความว่าไงคะ
คือเราไม่สามารถบอกได้เป๊ะๆว่า ณเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยอิเล็กตรอนมันอยู่ตรงไหนกันแน่ บอกได้แค่ความน่าจะเป็นว่ามีโอกาสเจอแถวๆนี้มากกว่าตรงอื่น มันมีความไม่แน่นอนอยู่ในตัวครับ
โห ฟังดูแปลกนะคะ แสดงว่าพื้นฐานของสสารจริง ๆ มันก็มีความไม่แน่นอน มีความแปลกๆ อยู่ตั้งแต่ระดับอะตอมแล้วสินะคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นธรรมชาติของควอนตัม แล้วที่ว่าเล็กกว่าอะตอมล่ะคะ คืออะไรต่อ
ค่ะ ที่อยู่ในนิวเคลียส โปรตอนกับนิวตรอนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันยังไม่เล็กที่สุดนะคะ มันประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กกว่านั้นอีก เรียกว่าควอร์กส์
อ๋อ ควาร์กเคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
ครับ ส่วนอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนอกจัดอยู่ในกลุ่มอนุภาคอีกประเภท เรียกว่าเลปตอนส์ซึ่งปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ ทั้งควาร์กและเลปตอนเนี่ย เราถือว่าเป็นอนุภาคมูลฐาน fundamental particles มูลฐานหมายถึงเล็กสุดแล้วแบ่งไม่ได้แล้ว
ตามความรู้ที่เรามีตอนนี้นะครับ ใช่ครับ ยังแบ่งย่อยลงไปอีกไม่ได้
ว้าว เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนดูซับซ้อนยังไง สุดท้ายย่อลงไปก็คือเจ้าอนุภาคมูลฐานพวกนี้ ที่มีคุณสมบัติแปลกๆ ไม่เหมือนโลกที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือฐานทางกายภาพของทุกสิ่ง แล้วแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาก็เริ่มเชื่อมโยงไปเรื่องอื่นด้วย เขาแตะไปถึงแนวคิดเรื่องเวลาด้วยนะครับ มีอ้างอิงถึงกาลอวกาศ Space Time ของไอน์สไตน์
อ๋อ ที่บอกว่าพื้นที่กับเวลาจริง ๆ มันเชื่อมกันอยู่ แยกกันไม่ได้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าธรรมชาติในระดับพื้นฐานสุดๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาตามสามัญสำนึกเราเท่าไหร่
ค่ะ การที่พื้นฐานของทุกอย่างมันดูไม่แน่นอน แล้วเวลาก็อาจจะไม่ได้แยกขาดจากมิติอื่น มันปูทางไปสู่ไอเดียที่แปลกใหม่กว่านั้น ในแหล่งข้อมูลนี้ยังไงต่อคะ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่แหล่งข้อมูลเริ่มนำเสนอแนวคิดที่เป็นเหมือน จุดเด่นของเขาเลย เขาใช้ความแปลก ความไม่แน่นอนของควอนตัมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อเสนอไอเดียเกี่ยวกับกลไกบางอย่าง ที่อาจจะเชื่อมโยงกับมิติเวลา โดยเฉพาะในร่างกายเราที่เขาเรียกว่ารหัสเวลา ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเหมือนในวิดีโอเขามีการเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เรื่องเอา iPhone ไปให้คนสมัยก่อน
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดดี เขาบอกว่าลองนึกภาพถ้าเราเอา iPhone รุ่นใหม่ๆ สมมติ iPhone 14 เนี่ยย้อนเวลากลับไปให้คนเมื่อสัก 50 ปีก่อน
ค่ะ
คนยุคนั้นเห็นเขาอาจจะเออ เก่งสุดก็คงใช้เป็นแค่เครื่องคิดเลขมั้งครับ
หรืออาจจะงงไปเลยว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่ามี Wi-Fi มีวิดีโอคอลทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ
ถูกต้องครับ ประเด็นที่แหล่งข้อมูลอยากจะสื่อก็คือ ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์มันไม่มีความสามารถนั้นๆนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าคนในยุคนั้นเขาขาดความรู้ ขาดความเข้าใจ หรือขาดคู่มือที่จะดึงศักยภาพของเครื่องออกมาใช้ได้เต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือของมันมีความสามารถอยู่แล้ว แต่คนใช้ใช้ไม่เป็นหรือไม่รู้ว่ามันมี โอเค แล้วแหล่งข้อมูลเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับร่างกายเรายังไงคะ
ครับเขาเปรียบเทียบว่าเทคโนโลยีที่เราว่าล้ำๆอย่าง iPhone เนี่ยนะครับ ในมุมมองของเขาอาจจะเป็นแค่ควอนตัม 1.0 เท่านั้นเอง
ฮะ แค่ 1.0 เองเหรอคะ แล้วร่างกายมนุษย์เราล่ะคะ เทียบเป็นเท่าไหร่
จุดนี้แหละครับที่ค่อนข้างจะว้าวเลยแหล่งข้อมูลเสนอว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อน และมีศักยภาพเทียบเท่ากับควอนตัม 12.0 เลยทีเดียว
ควอนตัม 12.0 โห ตัวเลขนี่มันกระโดดไปเยอะมากเลยนะคะ ความหมายจริง ๆ คืออะไรคะ เขาหมายถึงมีกลไกควอนตัมซับซ้อนในตัวเราจริง ๆ หรือเป็นแค่คำเปรียบเปรยคะ
จากที่ฟังดูนะครับ น่าจะเป็นการใช้คำเปรียบเทียบเพื่อเน้นย้ำว่าร่างกายเรามันซับซ้อนมากๆ แล้วก็อาจจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้ยังไม่ได้ค้นพบ หรือยังไม่ได้เอามาใช้งานเลย คล้ายๆกับที่เรามี iPhone แต่ใช้แค่ฟังก์ชันพื้นฐานนั่นแหละครับ ร่างกายเราอาจจะเป็นเหมือนอุปกรณ์สุดยอดไฮเทคที่เรายังใช้ไม่เป็น
ฟังดูน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เหมือนเรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ในตัวแต่ยังใช้เป็นเครื่องพิมพ์ดีดอยู่เลย แล้วแหล่งข้อมูลเขาบอกไหมคะว่าเราจะเข้าถึงโหมด หรือศักยภาพที่ซ่อนอยู่นี้ได้ยังไง
เขาเสนอแนวคิดเรื่องการเปิดโหมดจินตนาการ Open Imagination Mode ครับ บอกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนกุญแจอย่างหนึ่ง
เปิดโหมดจินตนาการ ฟังดูนามธรรมเหมือนกันนะคะ แล้วมันไปเกี่ยวกับรหัสเวลาควอนตัมที่พูดถึงตอนต้นได้ยังไงคะ มันเชื่อมกันยังไง
มันเชื่อมกันโดยตรงเลยครับ ตามแนวคิดที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอเนี่ย รหัสเวลาควอนตัม Quantum Time Code คือแนวคิดว่าอาจจะมีรหัสหรือกลไกอะไรสักอย่างในระดับควอนตัมที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับอายุการใช้งาน หรือที่เราเรียกว่าอายุขัย lifespan ของร่างกายเรานะครับ
หมายความว่าอายุขัยของเราอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดมาแบบตายตัว แต่เป็นเหมือนโปรแกรมที่อาจจะแก้ไขได้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แหล่งข้อมูลเขาเสนอว่ารหัสนี้อาจจะสามารถตั้งค่า หรือปรับเปลี่ยนได้ เขาเปรียบเทียบเหมือนการตั้งค่าเวลาปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือเลยครับ
อ๋อ ยังไงคะ
คือถ้าเราไม่รู้ไม่เคยเข้าไปดูเมนูตั้งค่า เราก็ใช้ค่าที่โรงงานตั้งมาใช่ไหมครับ หน้าจอมันก็ดับไปตามเวลาของมัน แต่ถ้าเรารู้เราเข้าไปตั้งค่าใหม่ได้ อยากให้มันเปิดค้างนานขึ้น ก็ปรับได้ตามใจเรา
อ๋อ เข้าใจการเปรียบเทียบแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรารู้วิธีตั้งค่ารหัสเวลาควอนตัมของร่างกายเราเนี่ย เราอาจจะยืดอายุการใช้งานของมันออกไปได้
นั่นคือไอเดียหลักที่เขาเสนอเลยครับ แล้วเขายังบอกด้วยว่า เวลาในระดับควอนตัมเนี่ย มันอาจจะมีความยืดหยุ่น คือมันยืดได้ หดได้ ซึ่งหมายความว่าอัตราการไหลของเวลาสำหรับระบบบางอย่าง เช่น ร่างกายเราในมุมมองเนี้ย อาจจะไม่จำเป็นต้องคงที่ตายตัวเสมอไป
แล้วการเปิดโหมดจินตนาการที่ว่าล่ะคะ มันเกี่ยวกับการตั้งค่านี้ยังไง
ครับ ดูเหมือนว่าการเปิดโหมดจินตนาการเนี่ย มันเป็นเหมือนกระบวนการหรือสภาวะที่ทำให้เราสามารถเข้าไปรับรู้ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับรหัสเวลานี้ได้ เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีปรับแต่งหรือตั้งค่ามันนะครับ
เหมือนในวิดีโอผู้พูดเขาได้ยกตัวอย่างการตั้งค่าส่วนตัวของเขาด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าตั้งเป้าไว้สูงมากเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่คนให้ความสนใจกันเยอะ ผู้พูดเขาบอกว่าเขาได้ตั้งค่ารหัสเวลาควอนตัมของตัวเองเป็น Qxi 150
QSI 150
ครับ โดยมีเป้าหมายเชิงทฤษฎีตามแนวคิดของเขานี่แหละ ว่าจะให้ร่างกายมีอายุขัยไปถึง 150 ปี
ไปเพิ่มเติมไหมคะว่าการตั้งค่านี้มันทำงานยังไง หรือมีข้อแม้ข้อควรระวังอะไรบ้างไหม
มีครับ และเป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ที่เขาเน้นย้ำเลยนะครับ เขาบอกชัดเจนว่าการตั้งค่านี้ไม่ใช่การการันตีอายุขัยแบบเสกปุ๊บได้ปั๊บเลย คือปัจจัยภายนอกต่างๆ เช่น อุบัติเหตุ หรือการใช้ชีวิตที่ไม่ดูแลสุขภาพเนี่ย อย่างเช่น กินอาหารไม่ดี นอนไม่พอ ไม่ออกกำลังกาย พวกนี้ก็ยังส่งผลกระทบอย่างมากต่ออายุขัยอยู่ดี แล้วก็อาจจะทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมาย 150 ปีที่ตั้งไว้ก็ได้ ถึงแม้จะตั้งค่าไปแล้วก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเหมือนเป็นการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดที่ร่างกายอาจจะไปถึงได้เฉยๆ แต่สุดท้ายเราก็ยังต้องดูแลสุขภาพพื้นฐานต่างๆ ให้ดีมากๆ ควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าตั้งค่าแล้วจะปล่อยปละละเลยได้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ต้องเน้นเรื่อง health span ด้วย คือช่วงชีวิตที่เรามีสุขภาพดี ไม่ใช่แค่ life span ที่ยาวอย่างเดียว แหล่งข้อมูลยังบอกด้วยว่ากระบวนการทั้งหมดนี้มันต้องอาศัยการเรียนรู้ การทำความเข้าใจเครื่องมือ ซึ่งก็คือร่างกายเราเอง แล้วก็ต้องมีการปรับลมหายใจควอนตัม adjust quantum breath ด้วย
ปรับลมหายใจควอนตัม อันนี้เขาได้อธิบายรายละเอียดไหมคะว่าคืออะไร
ไม่ได้ลงรายละเอียดเทคนิคชัดเจนครับ แต่ฟังดูเหมือนเป็นวิธีการหายใจแบบเฉพาะเจาะจงบางอย่าง ที่จะช่วยให้เข้าสู่โหมดจินตนาการที่ว่านั้นได้
อ๋อ เป็นเทคนิคที่ต้องฝึกฝน แล้วการปรับลมหายใจหรือเปิดโหมดจินตนาการนี่ เราทำให้คนอื่นได้ไหมคะ หรือช่วยตั้งค่าให้คนอื่น
แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับ ว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆ ต้องเรียนรู้และฝึกฝนด้วยตัวเอง ไม่สามารถไปตั้งค่าหรือเปิดโหมดให้ใครแทนได้ครับ
โอเคค่ะ เราเดินทางจากภาพใหญ่ของจักรวาล ลงมาสู่โลกควอนตัมที่เล็กมากๆ แล้วก็แปลกมากๆ แล้วก็มาถึงแนวคิดที่ฟังดูค่อนข้างจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเหมือนกันนะคะว่าร่างกายเราอาจจะซับซ้อนระดับควอนตัม 12.0 เราก็อาจจะมีรหัสเวลาที่เราปรับเปลี่ยนได้ผ่านจินตนาการและการฝึกฝนบางอย่าง พอมาถึงตรงนี้แล้ว เราควรจะมองเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงดีคะ มันค่อนข้างจะต่างจากที่เราเข้าใจกันทั่วไปเลย
ครับ ถ้าให้ลองสรุปแก่นที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อจริงๆนะครับ อาจจะเป็นการกระตุ้นให้เราลองมองร่างกายตัวเองในมุมที่ต่างออกไป คล้ายๆกับเรื่อง iPhone ที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละครับ คือแทนที่จะมองว่าร่างกายเป็นแค่กลไกทางชีววิทยา ที่เราเข้าใจกับหมดแล้ว ลองมองว่ามันอาจจะมีความสามารถหรือฟังก์ชันที่ซับซ้อนมากๆมากๆซ่อนอยู่ก็ได้ ที่รอให้เราเรียนรู้วิธีปลดล็อก หรือเปิดใช้งานมัน เหมือนเราต้องเรียนรู้ฟีเจอร์ขั้นสูงของโทรศัพท์นั่นแหละครับ
พอเรามีความรู้มีความเข้าใจ เราก็ควบคุมอะไรๆได้มากขึ้น แหล่งข้อมูลนี้ก็เหมือนจะเสนอว่า ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในกลไกที่ลึกซึ้งขึ้นของร่างกายเราเนี่ย เราอาจจะควบคุมการตั้งค่าทางชีวภาพบางอย่างได้มากขึ้น อาจจะรวมไปถึงเรื่องอายุขัยด้วยซ้ำตามมุมมองนี้นะคะ
ใช่ครับ นั่นคือข้อเสนอที่น่าสนใจและก็ท้าทายความคิดมากๆ แต่อันนี้สำคัญที่สุดเลยที่เราต้องย้ำกันอีกทีนะครับ แนวคิดเรื่องร่างกายเป็นควอนตัม 12.0 หรือมีรหัสเวลาควอนตัมที่ปรับตั้งค่าได้เนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดเชิงทฤษฎี หรือมุมมองส่วนตัวที่นำเสนอโดยผู้พูดในแหล่งข้อมูลที่เราอ้างอิงถึงนะครับ มันยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการพิสูจน์ หรือยอมรับกันโดยทั่วไปในปัจจุบันนะครับ อันนี้ต้องเคลียร์กันก่อน
เข้าใจค่ะ คือเหมือนการตั้งสมมุติฐานหรือเสนอทฤษฎีใหม่ที่มันยังต้องรอการพิสูจน์ หรืออาจจะเป็นแค่กรอบแนวคิดที่ช่วยให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆเฉยๆ
ถูกต้องครับมองแบบนั้นได้เลยครับอาจจะมองว่าเป็นการสำรวจความเป็นไปได้ในเชิงปรัชญาหรือในเชิงทฤษฎีก็ได้ที่เขาหยิบเอาหลักการหรือความแปลกของควอนตัมมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นจุดตั้งต้นซึ่งมันก็ช่วยกระตุ้นให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับขีดจำกัดของร่างกายเราศักยภาพของมนุษย์ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ๆนะครับ แนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ระดับพื้นฐานสุดๆอย่างควอนตัมหรือรหัสเวลาเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมใหญ่ๆอย่างร่างกายหรืออายุขัยได้ แล้วก็ไอเดียเรื่องเวลาที่มันยืดหยุ่นได้ไม่คงที่เนี่ยมันก็เป็นการท้าทายมุมมองแบบเดิมๆที่มองว่าทุกอย่างเป็นกลไกตายตัวซึ่งมันก็น่าคิดต่อว่าแล้วจริงๆศักยภาพของเรามันไปได้ไกลแค่ไหนกันแน่
สรุปแล้วการคุยกันเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลครั้งนี้ก็พาเราไปเห็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งนะคะ จากใหญ่สุดๆของจักรวาล ลงมาถึงเล็กสุดๆที่ควอนตัมแล้วก็ได้มาสัมผัสกับแนวคิดที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะล้ำยุคมากๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่าหลุดโลกไปเลยก็ได้ เกี่ยวกับศักยภาพร่างกายที่เชื่อมโยงกับควอนตัมแล้วก็เรื่องรหัสเวลาที่อาจจะปรับเปลี่ยนได้นี่นะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากๆไว้ให้เราคิดต่อจากเนื้อหาในแหล่งข้อมูลนี้เลยนะครับ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างมันคือโลกควอนตัมที่พฤติกรรมมันดูสวนทางกับสามัญสำนึกเราบ่อยๆ ถ้าเราลองมองชีววิทยาหรือร่างกายมนุษย์ผ่านเลนส์แบบควอนตัมแบบที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะเสนอดูล่ะครับ มันมีความเป็นไปได้ไหมว่ายังมีศักยภาพอื่นๆ หรือกลไกการทำงานแบบอื่นๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยซ่อนอยู่ในตัวเราที่รอแค่ว่าเมื่อไหร่เราจะค้นพบคู่มือการใช้งานที่ถูกต้องหรือรู้วิธีที่จะเข้าถึงมัน
อืม หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ ถึงแม้เราจะมองว่าแนวคิดควอนตัม 12.0 หรือรหัสเวลาเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่การเปรียบเปรยที่ท้าทายความคิดเราเฉยๆก็ตาม แต่แค่การลองมองร่างกายของเราเสมือนเป็นระบบปฏิบัติการที่มันซับซ้อนมากๆมากๆ แล้วก็อาจจะมีโหมดการทำงานอื่น ๆ ที่เรายังไม่รู้จักเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราดูแลสุขภาพ หรือเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อขีดจำกัดเรื่องอายุขัยหรือความสามารถของตัวเราเองไปได้อย่างไรบ้างไหมคะ
ครับ เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อยอดได้ดีเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับการเจาะลึกแนวคิดจากแหล่งข้อมูลในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ